คุณเคยมีภาวะนอนไม่หลับบ้างไหมคะ แล้วตอนนั้นเนี่ยเคยถามตัวเองบ้างไหมว่ามันเกิดจากอะไรนะ ทำไมอยู่ๆคืนนี้ฉันนอนไม่หลับ แล้วคืนถัดไปฉันจะหลับไหมนะ วันนี้ค่ะ หมอเอิ้นจะมาเล่าเรื่อง สิบ สาเหตุที่อาจจะทำให้คุณมีปัญหาเป็นคนนอนไม่หลับได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับหมอเอิ้นพิยะดา Unlocking Happiness นะคะ ช่องนี้เนี่ยจะพาคุณเรียนรู้เรื่องราวของความสุข แล้วก็ความสำเร็จเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่สมดุล เพราะความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนฝึกฝนได้ วันนี้นะคะหมออยากจะมาเล่าถึง สิบ สาเหตุค่ะที่อาจจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนนอนไม่หลับได้ เพราะว่าทุกคนก็ทราบดีใช่ไหมคะว่าการนอนเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆกับเราเลยนะ เพราะว่าในช่วงเวลาที่เรานอนนะคะ นอกจากว่าร่างกายเราเนี่ยได้หยุดพักเพื่อซ่อมแซม สิ่งที่สึกหรอในร่างกายแล้วเนี่ยสมองของเรานะคะ ก็ใช้เวลาในการนอนนี่แหละ ในการทั้งกำจัดสิ่งที่เป็นสารพิษต่อความคิดและความรู้สึกของเรา จัดระเบียบข้อมูลต่างๆที่เราควรจำ แล้วก็รวมถึงฟื้นฟูเซลล์ของสมองเนี่ยให้กลับมาทำงานได้อย่างเป็นปกติ และเราก็รู้ด้วยนะว่าสมองเนี่ยมันเป็นส่วนที่เชื่อมต่อสำคัญเลยนะคะ ระหว่างอารมณ์แล้วก็ร่างกายของเราในการที่ร่างกายเราจะเคลื่อนไหว ร่างกายเราจะทำปฏิกิริยา หรือเราจะมีพฤติกรรมอะไรต่างๆ ดังนั้นเนี่ยสมองเลยมีอิทธิพลและมีความสำคัญมากๆ และถ้าเราจะรักษาสมองเราเนี่ยให้สดชื่นสดใสมีความสุขใช้ศักยภาพได้เต็มเปี่ยมอยู่ตลอดเวลา แน่นอนถ้ามีปัญหาการนอนก็กระทบแน่นอนค่ะ วันนี้ สิบ สาเหตุที่อาจจะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาการนอนมีอะไรบ้างนะ สาเหตุที่หนึ่งคือสภาพแวดล้อมค่ะสาเหตุนี้เนี่ยหลายคนมองข้ามนะ อย่างเช่นห้องนอนนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของแสงไฟนะห้องเราเนี่ยอาจจะไม่ได้มืดสนิทการที่มีเสียงรบกวนรอบข้างนะ เสียงนี้เนี่ยรวมถึงเสียงกลคนข้างๆด้วยนะคะ หรือการที่ได้ยินความอึกกระทึกคึกโครมงานเลี้ยงนะหรืออุณหภูมิ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสภาพแวดล้อมที่จะมีผลมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของการนอน เพราะว่าการที่เราจะรู้สึกง่วงเนี่ยมันเกิดจากการที่ ดวงตาของเราลดการรับแสงลงแล้วทำให้เมลาโทนินเนี่ยนะคะมันเป็นสารที่อยู่ในสมองของเราอยู่แล้วนะแล้วทำให้เรารู้สึกง่วงค่ะเมลาโทนินเนี่ยทำให้เรารู้สึกง่วงแต่ไม่ได้บอกว่าทำให้เรามีคุณภาพการนอนที่ดีนะเมลาโทนินก็เลยเปรียบเสมือนกับเป็นประตูห้องนอนในสมองของเราอ่าเปิดเข้าไปก่อนประตูห้องนอนเราจะเปิดได้เนี่ยห้องนอนเราต้องน่านอนก่อนนะห้องนอนน่านอนเนี่ยเป็นยังไงหนึ่งก็คือมืดค่ะอันที่สองอุณหภูมิเนี่ยถ้าให้ดีนะคะเป็นอุณหภูมิที่เย็นหน่อยตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า องศาก็จะช่วยให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นรวมถึงเรื่องของเสียงเสียงรอบๆข้างถ้าเกิดเราควบคุมหรือว่าดูแลสภาพแวดล้อมของการนอนให้เหมาะกับการนอนเราจะเริ่มต้นการนอนได้ดีค่ะ สาเหตุที่สองนะคะนั่นก็คือระยะเวลาในการนอนเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะเรากำลังจะพูดถึงเจ็ตแลกนะคะเจ็ตแลกมันก็คือการที่เราเนี่ยมีช่วงเวลาในการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไปเพราะเราไปอยู่ในที่ที่เปลี่ยนไปอย่างเช่นตอนนี้อยู่เมืองไทยใช่ไหมเราไปอยู่ที่อเมริกานะหรือเราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นซึ่งระยะเวลาก็อาจจะมากกว่าเราประมาณสี่ชั่วโมงนะอันนี้ถ้าหมอจำไม่ผิดนะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเคยเข้านอนตอนเวลาสี่ทุ่มแน่นอนค่ะพอเราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นหรือการที่เราไปอยู่อเมริกานะระยะเวลาในการนอนคำว่าสี่ทุ่มของเราเนี่ยสมองของเรามันไม่ได้จำตามเวลาสถานที่นั้นแล้วนะก็ทำให้ร่างกายไม่ได้ไปกับช่วงเวลาของสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ค่ะอันนี้เราก็จะใช้เวลาในการปรับตัวอยู่พอสมควรแล้วก็สุดท้ายค่ะมันก็จะสามารถปรับตัวได้แหละนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะที่มีปัญหามากๆเลยก็คือคนที่ทำงานเป็นกะค่ะอย่างเช่นเช้าบ่ายดึกอันนี้นะในงานบริการอย่างเช่นโรงแรมนะคะหรือโรงพยาบาลเองนะคะอย่างหมอเองก็เคยมีชีวิตอย่างนั้นเหมือนกันนะคะก็คืออย่างพอเวลาเราเข้าเวรดึกใช่ไหมคะก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องมานอนตอนกลางวันแทนพอทำงานไปอีกสักประมาณหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ต้องเปลี่ยนกะกลับมาเหมือนเดิมอีกแล้วนะก็คือมานอนตอนกลางคืนแล้วมาเข้ากะกลางวันอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้รบกวนสิ่งที่เรียกว่า biological clock นะคะหรือว่านาฬิกาชีวิตของเราแล้วก็นาฬิกาชีวิตในส่วนที่ทำงานกับการนอนเนี่ยเขาเรียกว่า circadian rhythm นะคะไม่ต้องไปจำมันหรอกนะแต่เพียงแค่ว่ารู้เนี่ยว่าการที่เรามีเวลาตื่นและมีเวลานอนที่มันไม่ตรงเป็นผลทำให้เรามีปัญหาการนอนได้ค่ะ สำหรับสาเหตุที่สามนะคะ หลายคนเนี่ยคงไม่คิดว่าจะมีปัญหาจากเรื่องนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณนอนหลับ กำลังพูดถึงเรื่องของแอลกอฮอล์ค่ะ ดังนั้นเนี่ยหลายคนเวลาที่เจอเรื่องที่ทำให้เครียด เจอเรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าจะต้องใช้ความคิด แล้วจะปิดความคิดไม่ได้ ก็จะเผลอที่จะไปพึ่งพาเจ้าตัวแอลกอฮอล์เนี่ยให้คิดน้อยลงนะคะ แล้วก็จะได้หลับไป นอนดีค่ะ นอนดีแต่นอนดีในช่วงแรกๆเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหลังจากที่ร่างกายปรับตัวได้แล้วค่ะ เราจะพบว่าแอลกอฮอล์นี่แหละค่ะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เรามีลักษณะของการนอนที่เป็นการนอนหลับตื้น นั่นก็คือเราก็จะรู้สึกนอนแต่เหมือนไม่ได้นอน นอนแล้วฝันอยู่ตลอดเวลา ความฝันก็ค่อนข้างจะสเปะสปะ บางคนเนี่ยฝันร้ายเลยทีเดียว แล้วตื่นขึ้นมาก็ไม่สดชื่น อันนี้เป็นผลมาจากการใช้แอลกอฮอล์ในการช่วยนอนนะจ๊ะ ข้อที่สี่นะคะ นั่นคือโรคทางด้านร่างกายค่ะ แน่นอนว่าเวลาที่เราจะเข้านอนนะคะ สิ่งสำคัญที่จะทำให้เราเปิดประตูการนอนได้ แล้วก็เข้าไปอยู่ในห้องนอนภายในของตัวเองอย่างราบรื่น ร่างกาย แล้วก็จิตใจเราเนี่ยก็ต้องเกิดภาวะที่ผ่อนคลายใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็จะมีโรคทางด้านร่างกายบางอย่างที่อาจจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีความตึงเครียดอย่างเช่นการที่เราขาดเกลือแร่บางชนิด หรือการที่เรามีปัญหาทางด้านโครงสร้างในเรื่องของการหายใจ อาจจะคอสั้น อาจจะลิ้นไก่ตก สิ่งนี้เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าพอเวลาเรานอนแล้วค่ะ มันจะทำให้เรากรนดัง และเกิดสภาวะที่เรียกว่า sleep apnea หรือการหยุดการหายใจเป็นระยะในเวลานอนนะคะ ซึ่งอันนี้ค่ะเป็นสาเหตุที่ค่อนข้างอันตราย ถ้าเกิดใครมีปัญหาในเรื่องของการหยุดหายใจในช่วงระยะเวลาในการนอนนะคะ แล้วก็แนะนำเลยว่าควรที่จะต้องไปปรึกษาคุณหมอหูคอจมูก จริงๆอ่ะเรื่องนี้ต้องปรึกษาคุณหมอหูคอจมูก ถ้าเกิดว่าคุณเป็นการนอนไม่หลับที่เกิดจากความเครียดในเรื่องของความคิดในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของงานมาปรึกษาจิตแพทย์ค่ะ แต่เมื่อไรนอนไม่หลับหรือมีปัญหาการนอนจากการกรนดังหยุดหายใจในช่วงจังหวะที่คุณนอนต้องไปหาหมอหูคอจมูก เพื่อทำการดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาที่คุณหยุดหายใจในช่วงเวลาที่นอนสมองของเราเนี่ยขาดออกซิเจน และมันจะมีผลเสียมากมายตามมาเลย งั้นเราต้องรีบดูแลด่วนๆเลยนะด่วนๆ มาถึงข้อห้านะคะนั่นก็คือเรื่องของการเจ็บปวดจากการที่เราอาจจะมีอุบัติเหตุมีบาดแผลมีการผ่าตัดอาการปวดในร่างกายไม่ว่าเกิดจากส่วนไหนก็ตามนะบางคนอาจจะปวดฟันก็ได้อันนี้เนี่ยก็มีผลในเรื่องของการนอนมากๆเช่นเดียวกันนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงเวลานั้นเนี่ยคุณจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนก็อย่าตกอกตกใจไปนะคะขอให้รู้สึกตัวค่ะคือถึงนอนไม่หลับก็ไม่เป็นไรถึงปวดร่างกายทานยาแก้ปวดแล้วทำยังไงให้จิตใจสงบอันนั้นคือสิ่งสำคัญที่ต้องให้ความสำคัญในการพักผ่อนในช่วงเวลานั้นค่ะ ต่อมาข้อที่หกนะคะก็คือยาที่เราใช้ค่ะเชื่อไหมคะว่ายารักษาโรคนะคะหลายๆตัวเนี่ยมีผลให้เรามีปัญหาการนอนได้อย่างตอนนี้สภาพแวดล้อมภูมิอากาศเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะช่วงนี้ก็ยังมีโรคระบาดเจ้าโควิด สิบเก้า ขึ้นมาอีกหลายๆคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของหอบหืดในเรื่องของภูมิแพ้ขึ้นมาได้ยาในเรื่องของการขยายหลอดลมนี่แหละค่ะเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะมีผลรบกวนในเรื่องของการนอนได้หรือเราอาจจะหายใจไม่ออกติดขัดเนี่ยนะถ้าเกิดเราเนี่ยไปใช้สเตียรอยด์สเตียรอยด์เองก็มีผลนะทำให้รบกวนการนอนของเราได้หรือคนที่เป็นไทรอยด์ดังนั้นเนี่ยเราลองมาสังเกตตัวเองนะคะเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยมีปัญหาการนอนเอ๊ะเรากำลังใช้ยาอะไรที่อาจเป็นตัวรบกวนการนอนของเราอยู่หรือเปล่านะ ข้อที่เจ็ดเนี่ยว่าด้วยสาเหตุจากความเครียดค่ะบอกคิดว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่มีปัญหาเลยแหละแล้วก็ทำให้แพทย์เฉพาะทางนะคะที่ดูแลในเรื่องของการนอนหลักๆเนี่ยเลยเป็นงานหลักของจิตแพทย์จิตแพทย์เนี่ยเราไม่ได้มีไว้ดูแลคุณตอนป่วยเท่านั้นนะคะแต่จิตแพทย์เนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำให้คุณกลับเข้ามาสู่สมดุลเวลาที่คุณเครียดคุณไม่สบายใจทำยังไงกลับมาสู่สมดุลเร็วๆเร็วๆชีวิตจะได้ดีขึ้นเร็วๆเราจะได้เดินไปต่อเร็วๆความเครียดทำให้เราอาจจะเกิดประสบการณ์ที่เรียกว่าความคิดเหมือนเวลาที่เรามีเรื่องที่เราผิดหวังใช่ไหมคะเรื่องที่เรารู้สึกกังวลเรื่องที่เรารู้สึกควบคุมไม่ได้เราก็จะมีความคิดเกิดขึ้นได้เยอะเลยช่วงนั้นโดยเฉพาะความคิดทางด้านลบแล้วความคิดเหล่านั้นล่ะค่ะคือเป็นตัวที่ปิดกั้นไม่ให้เราเข้านอนอย่างมีความสุขดังนั้นเนี่ยช่วงไหนที่คุณเนี่ยเริ่มรู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องการนอนง่ายๆยังไม่ต้องไปหาจิตแพทย์ก็ได้นะลองถามตัวเองกลับมาเอ๊ะตอนนี้ฉันเครียดเรื่องอะไรนะแค่รู้บางทีอาจจะดีขึ้นแล้วก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่แปดนะคะอันนี้เนี่ยก็คือการมีปัญหาการนอนอาจจะเป็นอาการหนึ่งของโรคได้ค่ะโรคที่ว่านั้นคืออะไรอย่างเช่นการที่คนคนหนึ่งเป็นโรคซึมเศร้าอยู่นะคะการนอนไม่หลับเนี่ยก็เป็นอาการหนึ่งของตัวโรคได้นะซึ่งจะแตกต่างจากเมื่อข้อที่แล้วที่เราพูดถึงเรื่องของความเครียดใช่ไหมคะความเครียดเนี่ยอาจจะเป็นประตูแรกนะที่ปิดกั้นไม่ให้เราเข้าห้องนอนนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือด้วยตัวของโรคเองนะคะก็จะมีอาการของการที่ทำให้นอนไม่หลับหรือนอนมากเกินไปได้นะคะโรคที่สองที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการนอนได้ก็อย่างเช่นโรคไบโพล่าหรืออารมณ์สองขั้วเวลาที่เราอยู่ในขั้วบวกค่ะก็จะมีความคิดฮึกเหิมความคิดในหัวเนี่ยนะพลุ่งพล่าน ยังกับน้ำพุเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลานั้นนะคะก็จะทำให้ไม่ค่อยอยากนอนค่ะเพราะว่าอยากจะทำนู่นทำนี่อยากจะคิดนู่นคิดนี่อยู่ตลอดเวลาปิดสวิตช์ไม่ได้นะคะอาจจะเป็นอาการหนึ่งของโรคนี้ได้นะคะคราวนี้โรคอื่นๆก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะคะอย่างเช่นโรคจิตเภทนะซึ่งก็จะมีอาการที่อาจจะมีความหลงผิดอยู่เยอะแล้วก็ทำให้ช่วงเวลานั้นไม่อยากหลับไม่อยากนอนไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรก็ตามนะคะสามารถรักษาได้แล้วก็คือถ้าเกิดว่ารักษาตัวโรคให้ดีขึ้นการนอนก็ดีขึ้นกลับมาเองค่ะ ข้อที่เก้าเนี่ยนะคะว่าด้วยวินัยของการนอนค่ะวินัยของการนอนนี้มันเป็นยังไงนะคะง่ายๆเลยคือตื่นตรงเวลาค่ะเราอาจจะเข้านอนไม่ตรงเวลาก็ได้นะแต่ขอให้เราตื่นนอนให้ตรงเวลาค่ะเพราะการตื่นนอนให้ตรงเวลาเนี่ยมันจะมีผลกับการที่เรานะคะสะสมสารที่เรียกว่าอะดีโนซีนค่ะอะดีโนซีนเนี่ยจะเป็นสารที่ในสมองของเราเนี่ยนะค่อยๆเก็บสะสมตั้งแต่เราเริ่มตื่นนอนและมันจะมากที่สุดเนี่ยตอนที่เรารู้สึกง่วงนอนใช่ละค่ะมันทำให้เรารู้สึกง่วงนอนค่ะแล้วเราอยากจะนอน มาถึงข้อสุดท้ายข้อนี้ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วล่ะนะสาเหตุสุดท้ายเนี่ยก็คือเราอาจจะเป็นโรคนอนไม่หลับแล้วจริงๆนะคะมันไม่ได้มีที่มาที่ไปหรือว่ามันสาเหตุอะไรชัดเจนหรอกอยู่ๆวันดีคืนดีก็นอนไม่หลับซะงั้นน่ะอันนี้เนี่ยก็มีความจำเป็นค่ะก็ต้องมารักษาด้วยการรับประทานยาแล้วก็อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัดย้ำนะอยู่ภายใต้ การดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัดนะคะเพราะยานอนหลับเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้อันตรายนะถ้าเราเนี่ยอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญคือใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาถูกขนาดและก็ถูกชนิดแน่นอนรายละเอียดมันเยอะมากเฉพาะยานอนหลับอย่างเดียวเนี่ยนะมีหลายสิบตัวเลยนั้นแต่ละคนเนี่ยก็จะเหมาะกับยานอนหลับที่แตกต่างกันแต่ละตัวเวลาใช้ก็ใช้ปริมาณที่แตกต่างกัน ลักษณะการทานก็แตกต่างกันดังนั้นอย่าทานเองค่ะเพราะยาเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วมีผลกับระบบสมองของเราทั้งสิ้นงั้นการอยู่ในมือของผู้เชี่ยวชาญจะช่วยทำให้คุณภาพชีวิตในการนอนของคุณดีขึ้นและคุณภาพชีวิตทั้งเรื่องของอารมณ์ความคิดและการงานจะเริ่มดีขึ้นเองค่ะ จากที่ฟังมาทั้งสิบข้อเป็นยังไงบ้างคะมีข้อไหนที่เคยตรงกับประสบการณ์ชีวิตของเราหรือตอนนี้กำลังเป็นอยู่หรือเปล่านะคะแต่ไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตามนะหมออยากบอกว่าอย่าตกใจนะคะอย่าตกใจเราทุกคนนะไม่ว่าใครก็ตามเราต่างเจอสภาวะของการนอนไม่หลับได้ค่ะแล้วเนี่ยเราจะช่วยเหลือตัวเองเบื้องต้นได้อย่างไรนะคะอันดับแรกเลยแนะนำให้ลองถามตัวเองนะคะว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยเรามีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมนะนะคะช่วงนี้เราเครียดเรื่องอะไรหรือเรากินยาหรือเราใช้สารอะไรที่มันผิดแปลกไปจากการใช้ชีวิตเดิมๆของเราอยู่หรือเปล่าถ้าเกิดว่าเราลองปรับแล้วไม่ดีขึ้นก็แนะนำนะคะมาพบแพทย์ที่เป็นเฉพาะทางนั่นก็คือในส่วนของจิตแพทย์ค่ะเพราะว่าก็จะช่วยเราในเรื่องของการประเมินรวมถึงการวางแผนในเรื่องของการจะดูแลรักษาในประเด็นนี้ด้วยถ้าเกิดว่าเรานะคะมีปัญหาในเรื่องของการนอนกรนแล้วก็หยุดหายใจในช่วงเวลาที่เรานอนคุณหมอที่เราจะสามารถไปปรึกษาได้นั่นก็คือคุณหมอหูคอจมูกนะคะแล้วก็นี่เป็นวิธีการสังเกตตัวเองง่ายๆจัดการตัวเองง่ายๆจัดการไม่ได้ก็มาหาหมอแล้วกันนะนะคะก็ใครที่คิดว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะก็กด subscribe like share นะคะกดกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้นะเพราะมีเรื่องอะไรใหม่ๆคุณก็จะเจอหมอเป็นคนแรกนะจ๊ะแล้วก็สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะบ๊ายบาย